วันนี้จะมาสาธิตการลับปัตตาเรียลด้วยอุปกรณ์ง่ายๆทำเองได้และได้ผลดีใบปัตตาเรียลไม่สึก ดูนะครับอุปกรณ์ที่ใช้มีขวดน้ำมันก๊าซ ซื้อ สี่สิบห้าบาทครับที่ร้านเป็นน้ำมันก๊าซอย่างดี ปัตตาเรียลที่เราจะใช้ลับ ไม่ต้องถอด สบายสบาย แล้วก็ผมใช้ ถ้วยเก่าๆกระเบื้องใส่น้ำมันก๊าซและปัตตาเรียลเอามา ผูกห้อยไว้ผูกห้อยไว้หาที่ผูกห้อยไว้เพื่อให้หย่อนลงมาใน จุ่มในน้ำมันก๊าซ พอดีปลาย พอดีปลายจุ่มน้ำมันก๊าซหลังจากนั้นเราก็เปิดปัตตาเรียล เพื่อให้ใบปัตตาเรียล ใบฟันปัตตาเรียล ถูกันในน้ำมันก๊าซ ทิ้งไว้จน น้ำมันมีดำๆออกมาครับ แล้วเหล็กจะสีกันไปเรื่อยๆทิ้งไว้ให้เหล็กสีกันปรับฟันให้ชิดนะครับชิดไว้ โยกฟันชิดไว้ถูไว้อย่างเงี้ย สิบถึงสิบห้า นาทีทิ้งไว้เลย ถูไว้งี้ไม่ต้องจุ่มลงเยอะนะครับ เท่านี้ ใบปัตตาเรียลเราก็จะสามารถใช้งานได้คมดี ไม่สึก มาก ลองดูนะครับ จากเลิศวินเทจ